สวัสดีครับ
เห็นไหม
วันนี้มาดูแนวทางการเลี้ยงปลาดุกนะครับ
พอดี
แบบลด
ไม่ได้ให้อาหารมัน
ต้นทุน เหมาะอย่างยิ่งครับสำหรับการเลี้ยงไว้บริโภคภายใน
เลยผมอ่ะ เราไม่ต้องลงทุนอะไรลงทุนเลี้ยงได้เลย
นั่นลองตบมือดิเวก
ครอบครัว
นะ
ลองตบมือดิ
มาดูแนวทางวิธีการเลี้ยง
จะไปเอาอาหารตรงนี้นะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยว
ตอนเล็กๆจะให้กินอาหารปลาดุกนะครับ หลังจากนั้นก็จะให้ เป็นปลาสดนะครับ ที่ได้จากการยกยอ
สุดยอดจริงเลย
อันนี้ พอมันเล็ก
ไอเดียสุดยอดจริงเลย เพิ่งเคยเห็นนะ <laughs>
ดู2 เดือนหน่อย
โอ้ย
ใช่ว่าแค่อีกเดือนว่าได้สัก2-3 ตัวโล2 ตัวโล อันแต่ผมรู้นะรู้แบบนี้ผมเลี้ยงนานเลยแต่เรา มันไม่ใช่ตอนแรกกัน ไอ ผมไปเนี่ยไป ไอซื้อปลาดุกมาเลย
อ๋อ
ผมไปซื้อปลาดุกมาเอามาแกงอะผมซื้อมา2 โลจาก แล้วก็กินสัก2 ตัวแกง2 ตัวนี่เหลือผมขังไว้แล้วก็